ขอบคุณคุณอ๋อง Lucky Heroes ของเราด้วยนะครับผม และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับโบนะครับ โบธนากรชินกูลนะครับ และนี่คือภารกิจที่ เก้า ซึ่งเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะฮะ เราไปฟังภารกิจกันเลยดีกว่าว่าภารกิจนี้คืออะไร
ภารกิจที่ เก้า เก้า ปีแห่งความสุข ภารกิจความร่วมมือระหว่างเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง สี่ ที่จะมาเสิร์ฟความหวานผ่านการทำคัพเค้กเพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ เก้า ปีของ Lazada
และตอนนี้นะครับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง สี่ คนของเราพร้อมแล้วนะครับ BRIGHTWIN บิลกินและก็พีพีครับ
สวัสดีครับ
อ่า กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ คนนี้วันนี้มีภารกิจสุดท้ายพร้อมกันนะครับ
ครับ
ครับ
คุณพร้อมไหมครับ BRIGHTWIN พร้อมมากครับ
พร้อมมากครับ
บิลกินพีพีแล้วครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
ขอการประสานมือดูพลังของพวกเรากันหน่อยนับหนึ่งถึงสามแล้ว Lazada ดังๆนะครับหนึ่งสองสาม
ได้เลยครับ
Lazada มันต้องแบบนี้ครับ พร้อมมากๆ เอาเลยครับ ตอนนี้ซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง สี่ คนพร้อมแล้ว แฟนๆ ทางบ้านอย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Lazada Super Party Live ที เอช นะครับ ในโซเชียลมีเดียเนี่ย ให้กำลังใจพวกเขาทั้ง สี่ คนกันด้วยนะครับผม
ครับผม ครับติดแฮชแท็กกันเยอะๆนะครับ
นะ
เอาให้เทรนด์เนี่ยอันดับหนึ่งไปเลยครับผม
ใช่แล้วครับผมอ่ะว่าแต่เราจะต้องเริ่มอะไรต่อดี
เริ่มสั่งเป็นอุปกรณ์ทำคัพเค้กไหมครับ
โอเคดีเลยครับ
บนแอป Lazada เลยครับ
ดีเลยเข้าที่ไหนนะ
Lazada ครับ
จ้า ง่ายๆเลยเข้าตรงนี้มีทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสั่งหัวบีบครีมนะครับผมแล้วก็ใน
ครับ
Lazada เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับผม่ใช่เดี๋ยวสั่งให้ไบร์ทวินด้วยอ่า
ใช จัดไป
ครับ
โอเคไปดูก่อน
จัดไปอะ ถ้าไม่เกรงใจจะฝากสั่งทุเรียนสักภูไปกันไม่น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ
มีเหรอครับ
Lazada
เออไม่น่าใช่ตรงนี้นะครับ
ไม่น่าใช่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นน้ำตาลนะครับเป็น sprinkle ด้วย
อ่า
โอเค เอามาแต่งหน้าคัพเค้กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคนะครับลองเลือกดูนะเพราะว่าเรียกว่าของที่ต้องสั่งใน Lazada เนี่ยมีเยอะมากมีแบบให้เลือกเยอะจริงๆลองเลือกเลยว่าคุณอยากจะได้รูปแบบไหนเฮ้ยรูปนี้สวย
อืม เป็นรูปดาวครับ
อ่าเออคัพเค้กดาวหัวน่ารักดีเนาะ
ฮะ
คุณลองดูขาดอะไรตรงไหนคุณอยากสั่งอะไรเพิ่มคุณสั่งได้เลยนะ
รูปดาว
นี่สวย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 อ่ะแล้วฝั่งคุณยังไงบ้างคุณต้องสั่งอะไรยังไงกันบ้างฮะ
ครับผม
ครับเมื่อกี้มีมีที่บีบครีมแล้วใช่ไหมคัพเค้กก็ต้องมี
ครับผม
อ่า
ถ้วยถูก
อ่า
เออ
ไหมครับเดี๋ยวดู
ใช่ต้องมี
ใช่ใช่
ถ้วยก่อนเลยผมดูถ้วยก่อนเลย
ครับผม
คุณลองดูได้เลยเขามีอยู่หลายสีเหมือนกันนะ
ถ้วย ครับ เค้กของเราต้องเน้นไปทางเป็นสีน้ำเงินครับผมน้ำเงินชมพู
อ่ะ
อ่าชมพูกับน้ำเงิน
ครับผม
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ
ยอดเยี่ยม
นี่แล้วก็เมื่อกี้เห็นเขาบอกเขาสั่งไอ้ sprinkle น้ำตาลมาใช่ไหมเดี๋ยวเราดูแบบอื่นด้วย
sprinkle ใช่ใช่ อ่า
เน้นเป็นน้ำเงินชมพูเหมือนเดิม
เพราะเมื่อกี้เขาสั่งรูปดาวไปแล้ว
ใช่
โอ้
เออ
แต่เราเอาน้ำเงินชมพูดี
อ่า ว่าซูเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวเขาจะมาช่วยกันนะฮะแต่ผมเชื่อว่าต่างคนก็ต่างอยากจะทำคัพเค้กตัวเองให้สวยที่สุด
ใช่
วันนี้คุณต้องเลือกของดีๆใน Lazada อย่างที่บอกนะครับมีทุกอย่างจริงๆนี่
ได้ครับ ขาดอะไรอีกไหม
เอาอะไรดี ไอ้ที่เป็นสีมุกชมพูอ่ะเป็นก้อนๆอ่ะ
อ๋อเป็นมุก
ไอ้เป็นน้ำตาล
อ่าเป็นมุก
เอามุก
เหมือนกันไง
มุกชมพู
สีชมพู งั้นเอามุกชมพูมา
เอามาแต่ง
ครับ
ได้
เอามาแต่งดีเลยดีเลยอย่าลืมนะฮะ
โอเค ได้ครับ ถ้วยมาแล้วมุกมาแล้วครับ
ครับ ครับผม
ครับผมเรียบร้อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
เหลือเชื่อ
ทำเป็นเล่นไป
มาเลยเหรอ
ก็วงการมายา
โอ้โห
เอาพี่ลาซี่
เฮ้ย
พี่ลาซี่
สวัสดี
มาแล้วเอาเอาไปส่งเลยพี่ลาซี่มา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 
โอ้
เร็วอย่างกับรอคิวอยู่ข้างหลัง
คุณฮะ ลิ้นแห้ง
ผมบอกแล้วอย่าลูบลิ้นพี่ลาซี่เขาเล่นนะครับขอบคุณพี่ลาซี่มากเลยนะครับ
ใช่ลิ้นแห้งใช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
นี่แหละสะดวกรวดเร็วทันใจจริงๆ
ครับ อ่า
จริง
เมื่อสั่ง Lazada นะครับผมมาแล้ว
ครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บ
ลองดูเลย
อืม
ผมมั่นใจว่าของครบแล้วการขนส่งทุกอย่างเนี่ยโอ้โหเขาเก็บเขาส่งอย่างดีแพ็คอย่างดี
ใช่ครับ
อืม
วิธีการของเราบอกกันก่อนนะครับก็คือบีบครีมหน้าเค้กให้เรียบร้อยจากนั้นก็ตกแต่งด้วยน้ำตาลที่พวกคุณสั่งกันเข้ามานี่แหละ
ครับ ได้เลยครับ
ปั้นลาย Lazada Super Party ให้สวยงามที่สุดง่ายๆนะครับช่วยกันทำสุดฝีมือทีมละสี่ชิ้นและจะมีหนึ่งชิ้นที่จะต้องช่วยกันทำด้วย
ได้เลยครับ
อ่าได้ครับ
นะครับ BRIGHTWIN คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมมากครับ
บิลกินพีพีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ยอดเยี่ยมมากครับ
มา
เอาละครับก่อนที่จะเริ่มลงมือกันอย่าลืมสวมถุงมือด้วยครับ
อ๋อได้
นี่
อ่า
นอกจากใส่ face shield กันแล้วนะครับเราต้องสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้ social distancing กันอยู่แล้วด้วยนะครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มทำคัพเค้กผมเนี่ยมีโจทย์ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกไปด้วยนะครับระหว่างนี้นะครับผม
โอ้ดีเลยบิวกิน
ครับ
นั่นก็คือทุกคนเนี่ย ร่วมคอมเมนต์ตอบผ่านทาง LazLive ว่าของขวัญวันเกิดชิ้นไหนที่ทำให้คุณเนี่ยประทับใจมากที่สุดเพื่อที่จะลุ้นของรางวัลจาก Lucky Hero ในช่วงต่อไปจากนี้ครับ
ใช่แล้วครับก็อย่าลืมติด
เยี่ยมเยี่ยม
แฮชแท็ก นะครับ Lazada Super Party Live ที เอช กันด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมระหว่างที่พวกเขาสี่คนเนี่ยเตรียมความพร้อมความหวานเป็นของขวัญให้กับ Lazada นะครับเราก็มาติด Hashtag Lazada Super Party Live ที เอช นะฮะให้กำลังใจพวกเขาทั้งสี่คนในโซเชียลมีเดียกันหน่อยดีกว่าเอาให้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งกันไปเลยในจักรวาลกันไปเลยคุณผู้ชมแค่โลกใบนี้ไม่พอเอาไปทะลุนอกโลกกันไปเลยพวก
ครับ
ไปนอกโลกเลย
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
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 อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม
โอเค
จัดไปผมขอดูฝั่ง BRIGHTWIN ก่อนนะฮะ เขาวางแผนตอนนี้คือต่างคนต่างช่วยกันนะครับตอนนี้ที่มองเห็นได้ชัดเนี่ยฝั่งของบินเนี่ยบีบได้ง่ายๆเลยนะครับออกมาเป็นทรงถือว่าการบีบครีมนะฮะหน้าเค้กคุณผ่านไปได้ด้วยดี เฮ้ยอันนี้ใครทำ
พี่ครับ
พีพีทำสวยเลยบิวกินก็ไม่แย่นะบิวกินฮะ
ฮะ เป็นเป็น
เอ่อนี่คุณคิดลายขึ้นมาเองเหรอครับบิวกิน
เป็นแนวใหม่ฮะแนวใหม่
อ๋อเป็นแนวใหม่เป็นแบบมันเหมือนกับเป็นแบบ
ฮะ ทางยาวทางยาวฮะ
ศิลปะแนวใหม่เนาะ
ฮะ
ตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับบีบครีมลงหน้าเค้กเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนการตกแต่ง
เฮ้ยดูดีไหม
เออ ตอนนี้ขั้นตอนที่คุณโทษนะฮะคือ เวลาเราเห็นเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งพยายามตั้งใจกันอยู่ และอีกคนเนี่ย
อ่า
เหมือนไข่หอยเชอรี่อยู่บนคัพเค้กไงก็ไม่รู้นะฮะ
ไข่หอยเชอรี่เหรอฮะ
แล้วสไตล์ที่ตัวครีมเนี่ยตกมาอยู่ด้านล่างนี่มันเป็นความตั้งใจหรือเปล่าฮะ
จริงๆเราเราเรายึดถือคติว่า ผู้บริโภคต้องได้อะไรที่คุ้มค่าครับผมเรา
อ๋อ
ต้องให้ครีมไปเยอะ
อัดแน่นที่สุด
อัดแน่นไปด้วยครีมครับ
อะไรที่มันตกมาแต่มันก็ยังทานได้
ใช่ครับทานได้ฮะ
นี่เป็นหลักของคุณเลยนะ
นี่ครีมผมสูงเลยเห็นไหม
อ่ะ มาดูทางฝั่งของ BRIGHTWIN กันบ้างนะครับ ผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเป็นการตกแต่งนะครับหน้าคัพเค้กกันอยู่นะครับจากสินค้าที่เขาได้สั่งไปผ่านแอปของ
ครับ
Lazada ของเราเนี่ยดูฝั่งนี้แล้วค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน
ลอง
ครับผม
ก็คือเน้นความสวยงามอยู่
ก็คือ ก็คือ play safe
Play safe ดีดี ไม่รู้คนรับไปเขาทานแล้วจะเป็นไงกันบ้าง แต่ผมว่าดูดีทั้งสองทีมดูดีมากนะครับ ตอนนี้ใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์ยังทีมคุณ
ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้วครับ
ใกล้เลยครับ
ใกล้แล้วนะครับอ่ะมาดูทางฝั่งบิวกิ้นพีพีกันบ้างนะครับ ผมดูแล้วจะถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนานแล้วนะฝั่งนี้คุณจะหยุดได้เมื่อไหร่ครับบิวกิ้นกับพีพีครับ
เกินไปแล้วฮะใช่ นี่ฮะนี่สมบูรณ์แล้วฮะอ่าสมบูรณ์แล้ว
เสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วเหรอครับ คุณเช็คดีๆนะคุณเก็บรายละเอียดมีเวลาอยู่เพราะฝั่งนั้นเขาเกือบจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีคุณลองดูนะฮะตกแต่งกันได้เพิ่มเติมกันได้นะครับผมคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับร่วมสนุกกันได้ผ่าน LazLive นะฮะส่งกำลังใจมาได้แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Lazada Super Party Live ที เอช นะครับแฮชแท็กนี้สำคัญอย่าลืมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเราพูดคุยผ่านทาง LazLive กันนะคุณผู้ชมครับ
อ่ะ
โอเค
เป็นดีไซน์เป็นดีไซน์
เสร็จเรียบร้อยยังตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นสองอันเหรอ two in one
ครับผมก็คือถ้าไม่สะดวกใจจริงๆนะครับท่านสั่งเจ้าอื่นจากในแอป Lazada ได้เลยนะครับ หยอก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 เล่นเดี๋ยวเพราะผมปล่อยให้คุณมีเวลาเนี่ยคุณก็เอาเลยมาแต่งเติมก็ไม่รู้
ครับ เป็นเหมือนเปิดฝาขึ้นมาเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เจอ
นี่ ครับ อ๋อมันเปิดฝา
ลาซาด้าอย่างเงี้ย
กับคำอธิบายของเขาพีพีว่ายังไงบ้างครับ
ฮะ
ตามนั้นเลยครับ โอ้
อ่ะมันเป็นสไตล์ของทีมคุณ
ครับ
นะครับและตอนนี้นะครับซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสองทีมของเรานะครับทำภารกิจคัพเค้กเนี่ยฝั่งละสี่ชิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นชิ้นที่เก้า
อ่าครับ
ที่พวกคุณจะต้องร่วมมือกันวางแผน
อืม
ได้เลยครับ
กันเลยว่าใครจะเป็นคนลงครีมใครจะเป็นคนตกแต่ง
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นคนลงครีมให้ก็ได้ครับ
พีพีลงครีมแล้วกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ได้
BRIGHTWIN
เดี๋ยวผมช่วยลงครีมอีกคนด้วยก็ได้
จะเป็นคนตกแต่งหน้าคัพเค้กนะครับและถ้าให้ดีที่สุดบิวกินคุณอยู่กับผมตรงนี้แหละนะครับครับผม
ผสมผสานไป
เดี๋ยวผมโรยผมโรยฮะ
ได้ไม่มีปัญหาให้คุณปิดท้ายให้คุณเป็นคนเก็บรายละเอียด
อ่า ครับ
โอเค อ้าวคุณอยากจะปักตรงไหนคุณจัดการได้เลย โอเค
อ่า
เดี๋ยวพอคุณเสร็จแล้วอ่ะบิวกินเขาจะมาแล้วนี่นะครับ
โรยหน่อยไหมฮะ โอ้โอ้โอ้
นี่ เป็นคนไม่ห่วงเครื่องเลย
นี่เผื่อทั้งหมู่บ้าน
ฮะ
ถ้าคุณเปิดร้านอาหารเนี่ยร้านเจ๊งได้เลยนะครับ
เลยป่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวไม่คุ้มฮะ
ชิ้นที่เก้านี่น่ากินสุดเลยนะครับ
เฮ้ยสวยงาม
ฮะ
ผม
อ่าขยันเล่นซะด้วยนะฮะ
พอแล้วมั้งพ่อ
อ่า
พอแล้วพ่อ
ฮะ
ตอนนี้ครีมเนี่ยหน้าแน่นมากๆนะครับอ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อย คิดว่าทำบ้านตบมือกันเกรียวกราวเลยตอนนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราให้โชว์กันหน่อยดีกว่าผลงานแต่ละทีมเริ่มจาก
อ่าโอเค
ได้
บิวกิ้นแล้วก็พี
ได้ครับ
ครับ
พีก่อน เดี๋ยวให้โชว์กับกล้องได้เลยนะครับ
ฮะ
น่าจะล่วง
ครับ
ต้องลุกขึ้นมาฮะ
เออเอาเอาที่ยกได้ก็ได้พีพีโชว์หน่อย
ยกไม่ได้มันเป็นงานศิลปะที่เชื่อมกับจานอยู่
ละฮะ
อืม
เหมือนอารมณ์แบบแจ็คสันพอลล็อกนะฮะแบบดูมั่วๆแต่ว่ามันคืองานศิลปะนะครับอ่า
อ่า ครับผม ฮะ
นี่ก็เป็นผลงานของบิวกิ้นแล้วก็พีพีอ่ะมาทางฝั่งของ
ครับ
BRIGHTWIN บ้าง
ครับผม
อ่า
โชว์เลยครับ
นี่ครับ
ครับ
โชว์ผลงานคุณได้เลยนะครับ
อุ๊ย
อืม
นี่
อืม
เกือบเกือบเกือบไปแล้วนะ
นี่ครับ
นี่คัพเค้กแบบ
เอ๊
ครับ
ฉลองครบรอบ เก้า ปีกับ Lazada
นี่อันนี้ก็
หน้าตาทานง่ายนะครับ
ไม่ต้อง
หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ โอเคนะครับ
ครับ ตรงนี้เป็นลมล้วนๆเลยครับ
เออ กินเบาๆเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายนะครับถ้าเก้าก็ โอเคอ่ะถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เห็นคัพเค้กนะฮะในฝีมือการทำของทั้งสี่ซูเปอร์ฮีโร่ของเราแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าภารกิจของพวกคุณจะสำเร็จหรือเปล่าครับ
ภารกิจที่ เก้า สำเร็จ
สำเร็จครับผม ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับ ได้ อ่ะปรบมือสิครับจะรออะไรคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้คัพเค้กเก้าชิ้นแล้วกับภารกิจสุดท้ายภารกิจที่ เก้า สำเร็จไปในที่สุดนะครับทำให้ตอนนี้มวลพลังความสุขในเมือง Lazada เนี่ยกำลังพีคถึงขีดสุดกันเลยทีเดียว เรามาทวนความพิเศษของแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ Lazada Surprise Birthday Sale กันสักหน่อยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันบอกคุณผู้ชมด้วยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าสิทธิพิเศษเนี่ยเขาเยอะมากจริงๆ
จริงครับ
ครับ
นะครับแคมเปญนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ เชิญแนะนำหน่อย
ครับงั้นผมเริ่มเลยนะครับก็แคมเปญนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่
ได้เลยบิวกิ้น
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับผมส่งฟรีทั่วไทยครับ
เริ่มเที่ยงคืนนี้เลยนะครับถึงตีสองนะครับเรามีเป็น Crazy Bear Mega Offer นะครับเฉพาะสองชั่วโมงนี้เท่านั้นนะครับก็ลดแบรนด์ดังมาลดกันเยอะมากๆเลยครับ
ครับผมและในช่วงเที่ยงคืนนี้นะครับยังมีแจก Midnight Voucher มูลค่า สี่ร้อย บาทด้วยนะครับรีบไปเก็บและรีบไปช็อปกันเลยนะครับภายในตีสองคืนนี้เช่นเดียวกันครับผม
ครับ
แล้วก็ตลอดสามวันนี้นะครับจะยังมีส่วนลดถึงหกต่อนะครับที่สามารถใช้ลดพร้อมกันได้หมดในคำสั่งเดียวด้วยครับ
ต่อที่หนึ่งนะครับคูปองลด สามร้อยสามสิบสาม บาทจาก Lazada นะครับต่อที่สองคูปองลด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากร้านค้าและก็แบรนด์ดังนะครับต่อที่สามโค้ดลดสูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากแบงค์คู่ค้าของ Lazada ส่วนต่อที่สี่นะครับ Lazada Bonus เก็บโบนัสลดหลายต่อยิ่งช็อปยิ่งลดนะครับใช้ลดเพิ่มจากทุกส่วนลดที่มีได้เลยนะครับสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการในคำสั่งซื้อเดียวด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ต่อที่ห้าคูปองส่งฟรีทั่วไทยและต่อที่หกครับรับเงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อช็อป LazMall นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าของที่อยู่ในห้างเป็น Official สินค้าตามหน้าเคาน์เตอร์ต่าง
ใช่
ครับ
เยอะมากครับผม
ๆเยอะจริงๆครับ
ครับ
อันนี้ส่วนลดเยอะมากขนาดนี้เราช็อปได้เลยไหมฮะ
เอ้าไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ต้องรอไปก่อนนะครับเกือบไปแล้วเหมือนกันเพราะอยากจะกดกดสั่งแล้ว
อ่า ครับผม อ่า
ช่วงนี้หยิบใส่รถเข็นกันไว้ก่อนนะครับ
ใช่
บิวกิ้นต้องกดสินค้าใส่รถเข็นอย่างที่ผมบอกไว้นะ แล้วพอเที่ยงคืนคืนนี้ปุ๊บ
ครับผม
อ่า
คุณก็ไปช็อปกันได้เลย
อ๋อ
เที่ยงคืนจำไว้ว่าเที่ยงคืน
เที่ยงคืนและอีกเรื่องนะครับผมที่สำคัญมากๆนะครับก็อย่าลืมติด
ครับผม
แฮชแท็ก Lazada Super Party Live ที เอช นะครับในโซเชียลมีเดียนะครับให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอ Twitter เทรนนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ผมเชื่อว่าสบายอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถพวกคุณเลย และตอนนี้นะครับ Lucky Hero ของเราเนี่ยพร้อมจะไปพบกับทุกท่านอีกครั้งแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์ฮีโร่ทั้ง สี่ ท่านของเราเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาพบกับทุกท่านต่อในช่วงหน้า ตอนนี้ไปชมกันเลยครับผม